เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเย
นี่แน่
โอ้ย โอ้โห เจ็บนะป้าชี
เอาตีก็ตีให้เจ็บสิตีไม่เจ็บแล้วตีทำไมเอ๊ยืนเหม่ออยู่ได้ดูสิเห็นไหมนี่แป้งแข็งโป๊กจนปาหัวแมวแตกแล้วเติมน้ำลงไปแล้วก็คน
โอ้ย
เร็วๆเฮ้ย สอนยากสอนเย็น อ๋ออย่างนั้นแหละใช่ใช่คนคน
ป้าชีครับ
อะไร
ป้าชีเคยทำอะไรแล้วไม่รู้ว่าเราจะทำไปทำไมหรือเปล่าครับ
แน่นี่พูดอย่างนี้นี่แสดงว่ายอมแพ้แล้วใช่ไหมยอมแพ้แล้วใช่ไหม
ใครบอกจะยอมแพ้ครับผมไม่ยอมแพ้หรอกครับ แต่ก็แค่เซ็งๆนิดหน่อยครับป้าชี ก็อีวิ้งนั่นแหละ
ฮะ อะไรนะ
อ๋อ
เยวิ่งทำไมเยวิ่งทำไม
อ๋อไม่ก็หมายถึงได้วิ้งกับเพื่อนๆนะครับเขา เขาไม่เข้าใจผมสักนิดนึงเลยอ่ะ ทุกคนคิดว่าผมอ่ะอิจฉาเคน แต่จริงๆแล้วผมก็แค่อยากจะ
แค่อยากจะให้คนที่เราแคร์รู้ว่าเราทำได้
ป้าชีรู้ได้ไงครับ
ก็ฉันฉลาดไง โถ่เอ้ยเด็กนะเด็กนี่เธอน่ะมันซับซ้อนเกินไปพวกเธอนี่มันอายุยังน้อยมันไม่ต้องทำอะไรมากเลยแค่พูดกันไปเลยพูดกันไปเลยพูดกันตรงๆอ่ะเข้าใจป่ะ อืม
แล้วทำไมป้าชีไม่พูดตรงๆมากครับมาใช้ผมเพื่อเอาชนะอาจารย์เทพเนี่ยซับซ้อนยิ่งกว่าแล้วเนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนี่นี่นี่บังอาจมาย้อนฉันนะ สอนทำเค้กให้กับบุญแล้วจะทำหรือไม่ทำไม่ทำก็ไม่สอน
โอ้โหป้าชีทำไมต้องอารมณ์เสียกบเกลื่อนด้วยครับทำสิครับเนี่ยผมทำตามที่ป้าชีบอกทุกอย่างเลยเนี่ยคนตามทุกอย่างเลยแล้วก็
เออเนี่ยคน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 
ป้าชีแล้วถ้ามันอบเสร็จแล้วจะมันจะเป็นไงครับ
โอ้ยออกมาก็ต้องอร่อยสิเพราะว่าสูตรของฉันเนี่ยมันพิเศษกว่าสูตรของเจ้าแดนเทพมากมายไก่กองนัก <laughs> แล้วพอเราเข้าไปอบใช่ไหมเข้าไปอบออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูนะครับป้าชี
เป็นยังไง
โอ้โหป้าชี จริงด้วยครับ
มันน่ากินมากเลยใช่ไหม
มันไหม้หมดแล้วป้าชี เนี่ย มันไหม้หมด ทำไงเอาเอาโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยมันมันอะ
เต็มที่สู้ๆนะโจ๊ก
โอ้พี่ยูนพี่ยูนคะพี่ยูนอย่ามายุ่งก พวกเราเลยนะคะพี่ยูนไปตามทางของพี่ยูนเถอะนะคะ
เจ๊จิ๋ม อยู่ดีๆมารังเกียจฉัน ทำไมอ่ะ
ก็หมายความว่าพี่ยูนก็ไปอยู่ที่ชอบที่ชอบมันจะมารวมกับพวกเราสิครับ
ทำไมพี่ยูนชอบที่นี่พี่ยูนจะอยู่ที่นี่ทำไม
คุณจีนค่ะคุณจีนสนิทกับพี่ยูนมากที่สุดคุณจีนช่วยพูดหน่อยสิคะ
คุณจีนคะฟังคุณจีนแล้วค่ะ
พี่ยูนก็ในฐานะที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกันอ่ะ คือฉันก็อยากให้พี่ยูนอ่ะไปตามทางของพี่ยูนอ่ะ
ไปตามทางของพี่ หมายความว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเหรอคะ
ครับครับ
หมายความว่าคุณจีนจะไม่ให้พี่ยูนอยู่ด้วยเหรอคะ
ก็มันเป็นไปไม่ได้แล้วอะพี่ยูน
ทำไมอะคะ พี่ยูนทำอะไรผิด ทำไมคุณจีนจะไม่ให้พี่ยูนอยู่ด้วย ทำไม ทำไมใจร้ายกับพี่ยูนอย่างนี้อะคะ
พี่พี่ยูนครับคือพี่ยูนต้องเข้าใจนะครับคือของอย่างเงี้ยผมรู้ครับว่ามันเกิดขึ้นกับทุกคนแหละครับแต่คือพี่ยูนต้องไปนะครับ
ไม่ พี่ยูนชอบที่นี่พี่ยูนจะอยู่ที่นี่ คุณจีนจำได้ไหม เมื่อตอนที่คุณพ่อคุณแม่คุณจีนเสีย คุณจีนเคยขออะไรพี่ยูนไว้จำได้ไหมคะ
จำได้
ใช่ พี่ยูนก็จำได้ พี่ยูนเลยไม่ทิ้งคุณจีนอยู่กับคุณจีนมาถึงทุกวันนี้ไงคะ คุณจีนไปไหนพี่ยูนไปด้วยเราจะไม่ทิ้งกัน
คุณจีนคะพี่ยูนตายไปแล้วนั่นหมายความว่าพี่ยูนจะเอาคุณจีนไปอยู่ด้วยค่ะ
อย่านะพี่ยูนฉันไม่ไปเด็ดขาด ไปคนละทางกันแล้วไม่ไม่ไปฉันไม่ไปกับพี่ยูนอ่ะ
ไม่ เราสัญญากันแล้วเราจะไม่ทิ้งกันคุณจีนไปไหน พี่จะไปด้วย
อย่านะอย่านะพี่ยูน พี่พี่พี่ยูนตายไปแล้วพี่ยูนก็ไปอยู่ที่ของพี่ยูนดิอย่าไปอยู่คุณจีนนะครับ
อะไรเนี่ยคุณใจ อยู่ดีๆมาแช่งพี่ตายทำไมเนี่ยฮะ
นั่นไงนั่นไงตายแล้วไม่รู้ตัวจริงๆด้วยอะ
อะไรใครตายยังไม่ตาย
โหไอ้โจ๊กสภาพก็ดูไม่ได้เค้กก็เละกลิ่นก็ไหม้ใครจะให้แกผ่านวะ
มันต้องเป็นเค้กพิเศษแน่ๆเลยใช่ไหมจ๊ะโจ๊กทำไว้สำหรับคนลดความอ้วนนะเพราะว่าคนที่อยากจะกินเค้กอะพอเห็นแล้วมันก็ไม่อยากกินเลยอะเพราะงั้นให้คะแนนเลยก็แล้วกันนะไม่ผ่าน
ดีขึ้นโจ๊กเกือบจะใกล้คำว่าเค้กแล้ว เพราะฉะนั้นอาให้ ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยนี่นายโจ๊ก คือ ฉันเนี่ยเป็นโอ๊ยชอบของแปลกไงเอาเป็นว่าช่วงนี้ฉันอยากลองอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเค้กนายฉันเหมาเองหมดเลยดีกว่าเนาะน่ากินจ้ะ
เธอไม่ต้องมาสงสารฉันได้ป่ะ ผลจะออกมาเป็นยังไงฉันรับได้
อย่าดูถูกตัวเองสิครับคุณโจ๊ก ผมว่าคัพเค้กของคุณเนี่ย อาจจะกินได้ก็ได้นะครับ
ใครถาม
ในฐานะเชฟเนี่ย เด็กเสิร์ฟอย่างคุณทำได้ขนาดนี้ ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะฮะ
ได้ งั้นไหนลองชิมหน่อยดิ
เฮ้ยอย่า
ไอ้ไอ้คือขอโทษนะคะคือไม่ไม่เป็นไรมากใช่ไหมคะขอโทษแทนโจ๊กด้วยนะคะขอโทษขอโทษนะขอโทษแทนโจ๊กด้วยนะคะทุกคน โจ๊ก
อร่อยนะคะ
พี่ยูนพี่อะตายแล้วจริงๆแต่พี่ยังไม่รู้ตัวปล่อยพวกเราไปเถอะนะ จะบ้าเลยยายเล็ก ฉันตายฉันต้องรู้ตัวสินี่ฉันยังไม่ตาย
นี่แหละผีหลอกของจริงเลยตายแล้วยังบอกว่าตัวเองไม่ตายเฮ้ยน่ากลัว
บอกว่ายังไม่ตายไม่เชื่อใช่ไหมนี่คนตายแล้วหัวใจต้องหยุดเต้นเอางี้พิสูจน์เลยคุณใจจับ
จะมาจับอะไรกันในออฟฟิศฉันเล่า ฉันจับเองก็ได้
จีนจับก็ได้
โอ้ยคุณจีน โอ้ย
โอ้ยคุณจีนก็จะคิดว่าเป็นวิญญาณสิครับคิดว่าเป็นพี่ยูนเดี๋ยวผมนับให้จังหวะแล้วกันนะเอานะพร้อมนะพร้อมไม่พร้อม พร้อมหนึ่ง สอง สามจับเลยเย้
ผีใช่ไหมคะผีใช่ไหมคะ
อ่าอ่า มันอุ่นน่ะเหนียงพี่ยูนเนี่ย ฉันว่าพี่ยูนไม่ตายอ่ะมันอุ่นอยู่
บอกแล้วว่ายังไม่ตาย
เย้ ยังไม่ตายอ่ะ
พี่ยูนจะตายไม่ได้ค่ะเพราะว่าเดือนนี้พี่ยังไม่รับเงินเดือนเลย โอ้ย
จ่ายเงิน
ถอยเลยอะคะคุณจีนแหม ว่าแต่ทำไมทุกคนถึงคิดว่าพี่ยูนตายอะคะใครบอกอะ
นายภาระ
อ๋อ เข้าใจในบัตรดลที่แท้ไอ้ภาระน่ะมันยืมเงินให้ยูนไม่ได้ ถึงขนาดแช่งให้ตายเลยเหรอเนี่ย ไอ้หลานคนนี้มันน่าจะโดนนะ
ใจเย็นครับพี่ยูนใจเย็น ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของพี่ยูนคนเดียวพวกเราทุกคนต้องร่วมมือกัน
อ้าวแม่ทุกคนเฮฮาร่าเริงอะไรกันใหญ่เลยครับ เป็นไรครับ
ก็นายเป็นคนบอกเองว่าพี่ยูนตายแล้วจำไม่ได้เหรอเราก็เสียใจเป็นธรรมดาสิ
โอ้ยที่บอกว่านยูนตายอ่ะนยูนเขาตายไปจากความรู้สึกผมแล้วเพราะว่าเขาไม่ผมยืมตังค์เห็นไหมอย่างนยูนเหรอจะตายง่ายๆอีกนานกว่าจะตายโอ้ย
ภาระ
เอ้า นี่ไงนยูนจริงด้วยนยูนไม่ตายใช่ไหมนยูนอยู่นี่เอง
นี่นายจะบ้าเหรอใครมาล้อเล่นเอาเรื่องความเป็นความตายมาล้อแบบนี้ฮะพี่ยูนอยู่ไหนที่นี่ไม่มีพี่ยูนสักคนหนึ่งอะ
เอา นี่ทุกคนไม่เห็นนายยูนะครับเนี่ยยืนตัวดำอยู่ข้างผมนี่ไง
จริงเหรอไหนอะ
เออเออ
พี่ยูนมาเหรอ เฮ้ย บ้าอย่ามาล้อเล่นอย่างนี้
สิ
ไม่มีใครเห็นน้าหรอก ว่าน้าตายไปแล้ว
อ๋อตายไปแล้วเฮ้ย ผีผี เฮ้ย
ก็สมใจแกแล้วไม่ใช่เหรอแกบอกทุกคนว่าฉันตายไปแล้วนี่
เออ ฉันฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะฉันฉันฉันก็อยากได้เงินน่ะ
ได้เงินใช่ไหม
เออ เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้าวอ้าปาก
ไม่ไม่เอานี่มันเงินปากผีจะมาทำไมเล่า
ใส่ออกจากปากฉันแล้วใส่ปากแกแกจะได้ไปอยู่กับฉันไงเล่าไอ้
เฮ้ยถ้าอยู่กันนะฉันก็ต้องตายดิไม่ไม่
เย้ แก้แค้นได้แล้วภาระ
เมนูนี้นะผมภูมิใจนำเสนอป้าชีมากเลยครับ ครับ ไม่ได้ไง
โอ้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 วิ้งวิ้งเสกให้เธอมาปิ๊งปิ๊ง